สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตาเด็กสมบูรณ์ ลดแรงมากแค่ ยี่สิบเก้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ศกนี้ กลับมาในครัวครับเป็นเมนูที่สองครับเมนูแรกเป็นปอเปี๊ยะผลไม้ไปเรียบร้อยแล้วเมนูนี้ครับที่อยู่ในครัวเนี่ยเราก็จะเป็นเมนูวันแห่งความรักคือวันวาเลนไทน์นะครับผมเลยตั้งชื่อเป็นวาเลนไทน์สตรอเบอรี่เซตนะครับที่เอามาฝากท่านผู้ชมกันผมจะมีส้มมะนาวสตรอเบอรี่แตงโมอันนี้จะเป็นเหมือนค็อกเทลเล็กๆเสิร์ฟคู่กับสังขยาครับแล้วก็มีขนมปังสังขยาเราจะใช้สตรอเบอรี่เข้าเป็น main หลักด้วยนะครับผมขอสตรอเบอรี่เพื่อที่จะทำซอสเพราะว่าตัวสังขยาจะต้องมี ซอสสตรอเบอรี่อยู่ในนี้ด้วย ก็เป็นสตรอเบอรี่ของโครงการหลวงเนี่ยครับเดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆซะหน่อยเพราะจะได้เคี่ยวแล้ว ผสมกับน้ำตาลได้ดี อืมสดมากเลยครับสตรอเบอรี่สีสวยด้วย เอาละครับเดี๋ยวผมล้างสตรอเบอรี่หน่อยแต่ว่าผมย้าย blender ผมก่อนเพราะว่ายังไม่ใช้ เสร็จแล้วผมเอาสตรอเบอรี่ผมมานี้ ล้างเรียบร้อย พอนะครับผมมีเกลือนิดนึงครับ แล้วผมก็มีน้ำตาล ขึ้นตั้งไฟครับ อ่าผมก็ให้เขาค่อยๆร้อนและละลายไปในนี้ครับส่วนสังขยาของเราก็จะมีไข่ครับผมครับ เอาเฉพาะไข่แดงจริงๆในสูตรสามลูกผมย่อยให้สูตรเล็กลงนะครับ ก็เหลือไข่แดง ฟองครึ่ง เราก็จะใช้ฟองครึ่งครับ ตามส่วนผสมที่ถูกต้อง ก็อยู่ที่บ้านก็เพิ่มสูตรไปแล้วกันนะครับ ให้เขาเต็มสูตรไปแล้วผมก็จะมี กะทิครับ แต่ผมก็จะมีนมด้วยครับเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยครับท่านผู้ชมครับเอาละสตรอเบอรี่เราเรียกหาเจ้าของแล้วครับเพราะฉะนั้นก็เบานิดนึง แล้วก็ให้เขาเดือดไปเรื่อยๆครับแล้วผมก็มีแป้งข้าวโพดครับ แล้วมีน้ำตาลท่านผู้ชมน้ำตาลเนี่ยก็น่าที่จะต้องบอกว่าแล้วแต่ที่จะชอบหวาน ชอบไม่หวานเลยนะครับผมก็จะมีน้ำเศษหนึ่งส่วนแปดของถ้วยใส่ลงไป แล้วเราก็เอาขึ้นตั้งในน้ำเดือดครับ แต่น้ำเดือดเนี่ยอยากจะให้เขาเดือดแบบเบาหน่อยเพราะว่าถ้าแรงมากเดี๋ยวตัวสังขยาเราเป็นก้อน ท่านผู้ชมครับต้องใช้เวลานิดนึงกับการที่จะตีไข่ให้เขาเป็นตัวสังขยานะครับใจร้อนไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะเป็นก้อนซะก่อน เราปิดสตรอเบอรี่นี้ได้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ ปิดไฟไว้เลยรอ ก็อยู่ในน้ำเดือดแล้วเขาก็เริ่มเป็นครีมแล้วแต่ว่าเดี๋ยวลองชิมหน่อยนะครับว่าให้เขาสุกก่อน โอเค เอาละ เราได้ตัวสังขยาของเราแล้วท่านผู้ชมครับก็จะเป็นครีมอย่างนี้เลย เหมือนมายองเนสนะครับได้แล้วเรียบร้อย อันนั้นเราก็จะทำขนมปังของเราก่อนครับเป็นรูป วันแห่งความรักแบบนี้ครับ สามดวงเรียบร้อยผมก็จะมีซอสของเรา สตรอเบอรี่ของเราครับที่เราเชื่อมเอาไว้ นั้นสังขยาก็จะเป็นสังขยาสตรอเบอรี่ที่เซตไว้เรียบร้อยอยู่ตรงนี้ครับ เราก็เอาสตรอเบอรี่นี่แต่งหน่อย เหมือนกับเราจะต้องมี เครื่องดื่มด้วยครับท่านผู้ชมครับ เครื่องดื่มเรามี blender ครับ เรียบร้อยผมมีนี่ตัวสตรอเบอรี่อันนี้ครับ เพิ่มความหวานทีนี้ผมมีมะนาวอันนั้นผมจะใส่มะนาวนิดนึงครับ บีบลงไปผลไม้เราแช่เย็นซะหน่อยให้เย็นๆผมก็ใช้ส้ม เลือกตรงที่ไม่มีเม็ดหน่อย แล้วก็มีแตงโมที่แช่เย็นไว้แล้ว อืม อืมเย็นเชียบเลย ดูที่ไม่มีเม็ดหน่อยนะครับ โอเค แล้วผมก็ใส่เกลือนิดนึงครับ โอเค แล้วก็มีสตรอเบอรี่หน่อย เรียบร้อย ท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับเป็นวาเลนไทน์สตรอเบอรี่เซตครับซึ่งจะมีขนมปังใส่สตรอเบอรี่สังขยาแล้วก็มีน้ำดื่มที่เป็นน้ำส้มมะนาวแตงโมแล้วก็น้ำสตรอเบอรี่ครับก็ทานร่วมกันครับเผื่ออันนี้หวานเกินไปจะได้มีน้ำผลไม้ที่เราไม่มีรสหวานมากล้างคอนี่แหละครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันละครับ ขนมปังนุ่มท่านผู้ชมครับ ตัวสังขยาข้างล่างเนี่ยไม่หวานมากกลมกล่อมทีเดียวครับแต่ว่าเราตบข้างบนด้วยสตรอเบอรี่ที่เราเชื่อมกับน้ำตาลตัดเกลือนิดหน่อยก็จะไม่หวานจนเลี่ยนเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าเลี่ยนเนี่ยนี่เลยท่านผู้ชมครับ อืม อันนี้ก็เพิ่มความสดชื่นทำให้ทุกอย่างลงตัวกันท่านผู้ชมครับนี่ครับเป็นหนึ่งเมนูสำหรับวาเลนไทน์นี้ที่จะมาถึงครับผมก็เลยเรียกว่าเป็นวาเลนไทน์สตรอเบอรี่เซตเมนูครับที่จะเป็นแบบ compare กันระหว่างเครื่องดื่มแล้วก็ขนมปังจิ้มสังขยาสตรอเบอรี่ครับท่านผู้ชมครับเวลาเราทำเมนูเนี่ยอย่างสตรอเบอรี่วาเลนไทน์เซตเมนูเนี่ยอาจจะยุ่งยากไปซะหน่อยแต่ว่าถ้าขยันทำ แล้วก็ทำตามแบบนี้ได้ก็ยินดีครับแต่ว่าถ้าเราคิดว่าซื้อแบบสำเร็จนี่เลยครับร้านข้าวในช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับผมก็จะมีเป็นเซตแบบนี้ท่านผู้ชมครับผมเรียกว่าเป็นหยกมณีห่อสตรอเบอรี่นะครับก็คือว่าเอาตัวหยกมณีเนี่ยครับหยกมณีก็คือสาคูแล้วก็มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างในแล้วก็มีถั่วที่กวนอยู่ข้างนอกแล้วล้อมด้วยสาคูที่กวนกับใบเตยเอามะพร้าวขูดเนี่ยล้อมอยู่ข้างนอกนี่แหละครับท่านผู้ชมครับสามร้อยเก้าสิบบาทสำหรับหยกมณีห่อสตรอเบอรี่แบบนี้โทรสั่งจองล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้ครับสองวันล่วงหน้านะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับในวันแห่งความรักที่จะมาถึงแบบนี้เนี่ยแล้วโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันมาฆบูชาเนี่ยท่านผู้ชมก็พาคนที่ท่านผู้ชมรักไปทำบุญร่วมกันนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าเราจะรักแต่คู่รักอย่างเดียวนะครับเรายังมีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนมีความรักให้กับคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยผมว่ามีความสุขครับเพราะฉะนั้นความรักไม่ใช่เกิดกับเฉพาะแค่คู่รักเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนให้ความรักซึ่งกันและกันได้วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับยอดเชฟไทยวันเสาร์หน้าพบกันครับ เก้าโมงยี่สิบ ทางช่องห้าสวัสดีครับ